ฟุตบอลมี CR7 บาสเกตบอลมี BS7 บัดดี้เหยินฮิวเกม 7 บท 33 แต้มส่งค่ายมวยไปห้าวในแคนคูนเออพี่ชายอโหสิกรรมให้กึ้งดีเหยิน เคเกม 6 อะไรมันเก่าแล้วสมัยใหม่มันต้องฮิวเกม 7 แม่นกว่าเคชาวเลเห็นเห็นเหยินเกิดมาเพื่อยิงยิงยิงแล้วก็ยิงแถมยิงแม่นกว่าทั้งพี่ลี่หรือนักไลฟ์สดใจ พี่ชายยิง 15 ลง 12 field goal 80%แถมจัด 3 ไปเน้นๆ 9 ลูกจาก 11 ลูกเหยินต้นฤดูกาลเลยแบบนี้ ใครอยากรู้ว่าหน้าหนังหนวดเกม 7 เน่าขนาดไหนให้ดูลากุยได้ 8 นาทีแรกที่ลงแต้มมากกว่าหน้าหนังหนวดทั้งเกม ลากุยนะเฮ้ยสำรองอะไรของสะพานก็ตามสภาพครับ ไอ้คูมิก้าอุตส่าห์ขายเครื่องกรองน้ำเสร็จกลับมาต่อเกม 7 แต่ได้ลง 7 นาที0แต้มเหยินเป็นผู้นำตัวถ่วงมาเยอะแล้วขอแบกพวกถ่วงเองสำรองสะพานมีทั้งหมด 3 แต้ม ส่วนโพเชมสกายสำรองยกระดับเฉยๆ จับฉลากขึ้นมาเป็นตัวจริงลงมาขันกระตากระตาบนสนาม เจเลนกรีนยังเหมือนเดิมครับ รอรับรางวัล HPOY ได้เลย เฮีย Player of the Year quarter 4พี่ลี่ไม่อยากยิงจนลูกร้องไห้ แล้วขอกลับตัวกลับใจมายิงใหม่คราวนี้ลง สุดท้ายพระเอกก็ต้องปิดเกมเองดีว่าส่งให้เหยินฮิวยิงลูกนี้ไปตอกฝาลงตัวประกอบอย่างพี่ลี่แถม night night ไปให้เลย แถมตัวประกอบเบอร์ 2 พูดผ่านกล้องตอกย้ำว่า night night ให้ล็อกเก็ตดูก่อนไปแคนคูนอีกค่ายมวย HT ล็อกเก็ตจิมแพ้แล้วผ่านเกมขาดแล้วมันต้องผลักให้ได้เลย แคนคูนคึกคักส่วนวอริเออร์หัวล้อคุกคิกต่อให้เฉยๆแหละคาค่ายมวยแถมคาบ้าน บอกได้เลยว่าล็อกเก็ตอย่าลืมเอา Procoro ไปกินที่แคนคูนนะจ๊ะ Procoro ขนมช็อกโกบอลเคลือบด้วยช็อกโกแลตเยิ้มๆแสนอร่อย เอาไว้กินที่หาดทรายหรือกินที่บ้านก็อร่อยหมด ไปตามก็ได้แล้วที่7-11 เลยนะคะ